สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม มาพบกันในช่วงหลังสงกรานต์นะฮะ วันนี้มีเรื่อง ประเด็นบ้านเมืองเราเยอะมากนะครับ ตอนนี้ถ้าใครอยากดูเรื่องแปลกเรื่องประหลาดลองไปดูช่องอมรินทร์นะฮะ ลองมาดูช่องอมรินทร์ดู ก็มีอะไรสนุกสนุกกันนะฮะตั้งแต่ยุคลุงพลมาแล้วก็สนุกดีนะ มีพระตัดหัวอะไรเงี้ย ก็สนุกดีเหมือนกันนะไอ้เหี้ยมึงเหยียดเนี่ย อ๋อพระตัดหัวพระตัดหัวไหมล่ะ ใช่พระตัดหัว เดี๋ยวค่อยไล่ตามเนาะมีอะไรเนี่ยร่างทรงสุริยะเทพอะไรอีกครับไม่ครับ สนุกมากฮะผมโอ้ยติดตามผมชอบมากเลยครับพวกนี้ผมก็ชอบอะ เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ชอบชอบนะครับ เหมือนเดิมนะเราตกลงกันแล้วนะ ว่าเดี๋ยวเราจะเล่าไอ้เรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าไปทีหลังเลย เดี๋ยวเราเล่าสินค้าก่อนนะฮะขอทำมาหาแดกนิดนึงนะครับ performance clip นะไม่ได้เน้นขาย เน้นทำความเข้าใจอยากซื้อก็ซื้อนะครับซื้อแล้วไงขอบคุณมากครับผมไม่ซื้อแล้วอยากฟังได้ไหมได้ครับฟังคลิปผมแล้วก็ อาจจะไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นะถ้าฟังเฮียพี่แม่งมาเตือนสติเว้ยเฮ้ยไอ้มีดพวกนี้จะซื้อทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีนะแบบทำไมกูอยากซื้อกูไม่มีปัญหากูชอบโอเคครับพี่ผมอธิบายให้ฟังว่าเขาซื้อไปทำไมนะครับ ที่ส่วนใหญ่ในคลิปที่ผมเห็นก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นมีดพับอะเนาะมีดพับมีดนอก สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วเอ้ย มันเราเคยเห็นตามห้างสรรพสินค้าเห็นในเว็บไซต์มันคืออะไรวะลองมาดูคลิปผมนะครับบางทีคุณอาจจะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อมันก็ได้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมาอธิบายฟังว่าคนที่ซื้อควรจะมีลักษณะเป็นแบบไหนแล้วเขาซื้อไปทำไม แล้ว เขาซื้อไปเก็งกำไรยังไงเขาซื้อไปสะสมแบบไหนมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ถ้ามองแค่มีดมันก็แค่มีดนะฮะมันก็คือมีดอะ a knife one knife อะไรเงี้ยมีดก็ภาษาอังกฤษก็ knife นะครับบ้านเราก็เรียกว่ามีด มีเยอะแยะมากมายวันนี้ผมหยิบตัวอย่างของมีดใช้งานเล็กๆมาแล้วกันนะครับ โอ้อันนี้เป็นมีดเขาเรียกว่ามีด Yoshiharu Kiridashi นะครับมันเป็นมีดมาจากประเทศญี่ปุ่น ทำไมพี่ต้องขาย Made in Japan นะ คนไทยชอบของต่างประเทศครับคนไทยชอบของต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศจีนอันนี้ผมบอกเลยนะ ส่วนใหญ่ผมเจอแบบนี้ทั้งนั้นเลยฮะ Made in อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Made in Thailand และ Made in China คนจะสนใจมากนะครับ Made in Japan ดีไหมดีดิ เราก็เลยนำเสนอมาคัดสรรสินค้าเข้ามาเฮ้ยสินค้า Made in Japan ขึ้นชื่อว่า Japan กาหัวมาแล้วอ่ะ คุณเชื่อไหมอ่ะมีทุกอย่างเลยนะ มีทุกอย่างเลย รถไฟชินคันเซ็นดาบซามูไร อาหารอร่อยผู้หญิงสวย เห็นไหม อากาศก็ดีลองไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นดูแล้วจะรู้ว่าแม่งไม่ใช่ประเทศมันเป็นอีกโลกหนึ่ง นะครับผมได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นหลายครั้งก็เลยชื่นชอบประเทศเขานะครับ แล้วถ้าผมมีตัวอย่างว่าเฮ้ยประเทศสุดท้ายถ้ามึงจะไปก่อนตายมึงอยากไปไหนวะผมอยากไปประเทศญี่ปุ่นนะ ผมชอบครับผมชอบมากเลยฮะเป็นประเทศที่ผมชอบมากครับเป็นแบบถ้าผมมีแฟนเป็นญี่ปุ่นนะไม่รู้จะทะเลาะกับมันยังไงเดี๋ยวแจ๊จ้ะไม่รู้จะทะเลาะกับมึงยังไงไอ้เหี้ย ไป คือแบบพูดจาแบบอาซาปะบะจ้า รัสบอสเดียอะไรเงี้ยโอ้น่ารักชิบหายไม่รู้จะทะเลาะกับมึงยังไงเลย จริงแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นเต็มมือไปหมดแล้วพูดเสียงแบบน่ารักมากฮะคือแบบไม่รู้จะทะเลาะกับมึงยังไง <laughs> มีแฟนทะเลาะไม่ได้ฮะรักได้อย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกประเทศนึงนะครับถ้าใครมีโอกาส แต่ช่วงนี้มันก็ติดโควิดนะครับถ้าใครชอบไปก็ ผมแนะนำประเทศญี่ปุ่นนะชอบมากครับ <laughs> อาหารอร่อยครับผมเป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นแบบ ไปดูงานเทคโนโลยีอะไรเงี้ยก็จะมีอะไรแปลกหูแปลกตามาเรื่อยๆนะครับแต่ ก็ดีประชาชนก็ดีอาหารก็ดีอากาศก็ดีนะครับสินค้าเขาก็ดีก็เลยนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนั่นเอง ตัวนี้มันเป็นมีดคิริดาชิเล็กๆก็คือมีดเล็กๆผมให้อยากคุณนึกถึงคัตเตอร์คุณซื้อคัตเตอร์อันนึง โอ้พี่ทำไมราคามันแพงคัตเตอร์ มันเป็นมีดที่ลับได้นะครับมันเป็นมีดที่สามารถลับได้ลับคมได้คุณใช้งานไปเสร็จคุณก็มาสะบัดหนังเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อตบคมให้มันกลับมาที่เดิมก็จะใช้งานได้ นานขึ้นเหมือนที่ผมทำให้ดูในวิดีโอคลิปนะครับ ด้ามจับมันจะเป็นพลาสติกนะแล้วก็ลักษณะมันจะเหมือนแบบเหมือนมีดยากุซ่าปลายมันจะตัดเฉียงนิดนึงวัสดุที่ทำเนี่ยจะเป็นเหล็ก SK5 SK5 คืออะไรวะพี่ เป็นเหล็กสปริงเหล็กสปริงคืออะไรวะพี่เหล็กแหนบรถยนต์ไงที่มันเด้ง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 ดึงได้เอามาทำการอบชุบแข็งได้นะครับ ทำไมมันถึงเอามาชุบแข็งได้เพราะว่ามันเป็นเหล็กไฮคาร์บอนไง เหล็กที่มาเนี่ยเขาเรียกว่า SK5 นะครับหรือถ้าเรามันเป็นในตระกูลของ AISI เขาเรียกว่า 1085 มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ 0.8 หรือ 0.9% นะครับ อ้าวแล้วถ้าเราดูจาก AISI เราดูได้ไง 10 คือ เหล็กกล้า 85 คือเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนที่อยู่ในเหล็กเราอ่านเลขอย่างนี้ได้นะครับถ้าเราเจอในสกุลแบบ AISI หรือ SAE นะครับอ๋อโอเคมีคาร์บอน 0.85 คาร์บอนสูงนี่หว่าถ้าเป็นกลุ่มคาร์บอนสูงก็สามารถชุบแข็งได้ดี เป็นเหล็กกล้าคาร์บอนสูงชุบแข็งได้ง่ายทนทานการเสียดสีมีความแข็งแรงสูงมีความเป็นคุณสมบัติเป็นสปริงสูงผมถามว่า ไม่ถึงผมถามว่าเดี๋ยวถามว่าพี่ ถ้าเอาเหล็กมาทำมีดเลย พี่ว่าตัวไหนแม่งโอเคสุดผมบอกได้เลย SK5 เอาทำไมอะหาได้ง่ายราคาก็ไม่แพงชุบแข็งและคุณภาพก็ดีเอาพี่แล้ว S110 ของ Spyderco ดีกว่านี้มากราคาแพงไหมแพงเฮียดีไหมดี ทนดี รับไหมรับยาก มันเป็นกลุ่มเทพที่เขาคุยกันถ้าอยากดู S110V ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ Spyderco Native S110V ที่ร้านก็มีขายนะครับแพงไหมแพงดิ อุ้ยแพงเก็งกำไรเปล่าไม่ต้นทางมันมาแพง <laughs> มันแพงอยู่แล้ว เหมือนคุณกำลังจะซื้อโรลส์รอยอ่ะแพงมาก โอ้พี่มันแค่รถนั่นไง โรลส์รอยมันก็รถนะ แม่งทำเครื่องยนต์เจ็ตด้วย เอาก็แล้วแต่คุณสนใจเทคโนโลยีเทคโรลส์รอยก็ว่าไปฮะ เอาทำไมเป็นโรลส์รอยวะ <laughs> มันเดี๋ยวก็เบนซ์บีเอ็มอะ โรลส์รอยอะสมมติขับรถมาบ้านขับอะไร อ๋อพี่ขับโตโยต้าโอเคบ้านขับอะไรอ๋อขับ Honda Accord เอ้ยบ้านขับอะไรอ๋อขับเบนซ์อะ ไอ้เหี้ยอึ้งไปพักนึงบ้านขับอะไรอ๋อขับโรลส์รอยไหนอะนั่นไงไอ้เหี้ย <laughs> ใครหล่อสุดอะ โตโยต้ามั้ง โรลส์รอย <laughs> เอาใช่ไหมพี่ขับอะไรลัมโบกินี่ไอ้เหี้ยเอาแล้ว คนละทางแล้วอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือเป็นแบรนด์สินค้ามันเป็นมูลค่าของมันคืออะไรที่มันเกินกับฟังก์ชันน่ะนั่นแหละมันจะนำเสนอแบบนั้นนะครับ กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่มาดูมีดพับลองมาฟังเฮียเล่าให้ฟังดูแล้วกันนะครับว่า เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะเป๋เดี๋ยวคุณจะเสียตังค์ไปซื้ออย่างอื่นกูเอาตังค์ไปเติมเกมดีกว่าเล่นเกมมันกว่าไปเล่น Free Fire อะไรเงี้ยมันกว่าเว้ยเฮ้ยกูอยากจะซื้อมีดสักเล่มไอ้เฮียมาฟังลุงนี่ก็พูดแล้วกูรู้แล้วว่ามันคืออะไรกูไม่ซื้อกันละกันนั่นไง คุณจะได้พัฒนาว่าเฮ้ยมันคือแบบนี้แบบนี้เว้ย โอเคไหม และไอ้เหล็กส้นตีนเนี่ยนะเหล็กสปริงเนี่ยมาชุบแข็งเนี่ยก็คือชุบแข็งที่อุณหภูมิประมาณ810ถึง830องศานั่นเองนะครับ แล้วมึงรู้ได้ยังไงวะรู้ได้2อย่าง รู้ทางวิทยาศาสตร์วัดเครื่องวัดความร้อนมาเอายิงเลยปื๊ดเอาโอเค800องศาแล้วเอาไปชุบแข็งได้ แล้วรู้ด้วยวิธีทางด้านทางฟิสิกส์ก็ได้นะครับ ฟิสิกส์ดูจากแม่เหล็ก เมื่อเหล็กมันถูกรันในอุณหภูมิ800องศาหรือประมาณเอาจริงๆนะเอาตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วประมาณสัก700กว่าๆเนี่ย เหล็กโดนกับแม่เหล็กมันจะดูดกันถูกไหม เมื่อเหล็กถูกรันอุณหภูมิไปประมาณสัก750ขึ้นไปนะครับแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสี เป็นประมาณว่าส้มๆทองๆคุณสมบัติของการดูดแม่เหล็กมันจะหายไปครับนั่นคือเราสามารถชุบแข็งได้ วิธีชุบแข็งง่ายๆถ้าเราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิเราก็ใช้แม่เหล็กในการตรวจสอบมันถ้าเราฮีทอุณหภูมิมาแล้วเฮ้ยแม่เหล็กดูดไม่ติดไว้นั่นแหละเอาไปชุบแข็งแล้วเอาไป quenching ได้เลยนะครับความแข็งที่ได้ ตามสภาพของแลบของคุณเลยว่าคุณจะควบคุมปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในได้ขนาดไหนมันชุบในช่วงที่ห่างมากนะครับ 50-64 Rockwell C เท่าที่ผมเคยทำด้วยความสามารถของกูเต็มที่เลยนะจากแลบที่มีเต็มที่เลยนะ58 Rockwell C สูงกว่านั้นได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เพราะอะไร แลบกูไม่ถึง คุณภาพเหล็กที่เอามาไม่ purify พอที่จะถึง64 Rockwell C ทำเมื่อไหร่ชุบถึง64 Rockwell C เอาไปอบอ่อนต้องอบอ่อนเจ๋งๆนะถ้าอบอ่อนไม่เจ๋งเหล็กแม่งแตกเป็นกระจกเลยอะประมาณนั้นเลยครับทำได้ฮะ แลบห่วยๆทำ64 Rockwell C ได้แต่เหล็กจะแตกเป็นกระจก ทำได้นะทำได้จริงๆเละ <laughs> นะครับแต่ว่าโอเคที่เขาใช้กันที่เขาเอากันก็คือประมาณสักช่วง58 55ก็เอาแล้วไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาจากการในการใช้งานเลย นะครับคนที่เข้ามาฟังก็คงโอ้พี่เอาอย่างนี้อย่างนี้เอาเหล็กนี่คือ คุณสมบัติของโลหะศาสตร์นะครับที่มนุษย์เราจะคิดขึ้นมาได้ว่ารังสรรค์ขึ้นมาว่าเฮ้ยทำให้มันแข็งขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย มีดโยชิฮารุรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นมีดที่เน้นใช้งานผมนึกถึงคัตเตอร์อันนึงที่สามารถรับได้ก็แล้วกันใช้งานง่ายๆใช้นิ้วชี้ในการทำงาน นะครับคือเราใช้ฟังเขาใช้แรงแค่นิ้วชี้ในการตัดปาดมันเท่านั้นเองหรือเอาไปรับดินสอหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ในการรับดินสอของคนญี่ปุ่นเท่าที่ผมเคยศึกษามาก็คือ เขาจะเอาดินสอมาแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็เอามีดค่อยๆรับให้มันแหลมเป็นเหมือนภูเขาไฟฟูจินะฮะ แล้วเขาก็จะสอนคนญี่ปุ่นว่า ประเทศเราเนี่ยนะ ล้อมรอบไปด้วยทะเล มีอะไรนะอุทกภัยมีลมอะไรมากมายเลยเพราะประเทศเขาอยู่กลางทะเลเลยนะครับ แล้วก็มีภูเขาไฟอยู่ใต้พื้นด้วยเฮียวันดีคืนนี้ไม่รู้ก็อดซิลล่าจะขึ้นมาเมื่อไหร่ นะฮะ เขาก็เลยทุกคนจะต้องมีวินัยขยันทำงานรักกันเขาก็เลยเป็นประเทศที่มีวินัยสูงผมเคยทำงานกับคนญี่ปุ่นมานะครับ แตกต่างจากคนไทยอย่างสิ้นเชิงแต่ถ้าคนญี่ปุ่นมาอยู่เมืองไทยสักพักหนึ่งได้เมียไทย นิสัยเขาก็จะเริ่มเป็นคนไทยครับจะเริ่มมีความสบายฮะ สบายมากมีแสงแดดมีอะไรเข้ามา ยืดหยุ่นได้สายบ้างเล็กน้อยคนญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยแรกๆเป็นวิศวกรมาอยู่เขาจะเป๊ะมากครับ นัด9 โมงอ่ะ เจอหน้าแน่ๆประกันเลยรับประกันเลย 8:55 เจอแน่ๆเขาจะเป๊ะมากครับเป๊ะจริงๆมึงรู้ได้ไงวะกินตังค์คนมาเยอะแล้ว <laughs> หลอกวิศวกรเก่าวิศวกรใหม่ๆอ่ะเอาว่าแทงกับกูไหม เนี่ยเดี๋ยวมาแน่ 8:55 เขาจะมาเป๊ะๆเลยครับเขาจะไม่มารอด้วยนะเวลาคือเขามาจะแบบ เดินมาจะพอดีเลยมาเดินวนๆหน้าห้องสัก1 นาทีแล้วก็เดินเข้าห้องประชุมฮะจะไม่มีมานั่งรอแบบกู คนไทยมี2อย่าง นัด9 โมง 8:30 มาแล้ว มานั่งกินกาแฟชิลกันหน่อย8 โมงมาแล้วชิลกันหน่อยแล้วมีกลุ่มนึงคือนัด9 โมงมา9:10 9:15 9:30มีฮะ มีจริงๆแล้วผมเป็นประเภทไหนผมไม่เข้าประชุมเลยครับ <laughs> เหี้ยกว่าอีกเหี้ยสุดๆเลยไม่มาเอารายการสรุปประชุมมาด้วยเพราะอะไรมันไม่สำคัญ กูเข้าไปก็ไม่ได้เคาะอะไรไม่โดดเด่นไม่เข้า ให้เขาเรียกให้เขาด่าดีกว่าอย่างน้อยชื่อกูแม่งไปอยู่ในนั้นละ เขาเห็นนะโอ้ยเหี้ยนี่แม่งนั่นแหละทุกคนแม่งจำได้ทั้งบริษัท <laughs> เป็นคนอย่างนี้ฮะเป็นคนไม่ดีนะอย่าทำตัวแบบนี้โอเคนะครับ มีดตัวนี้ made in Japan ซื้อไปใช้งานได้ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ต้องดูแลรักษานิดนึงคือเอาน้ำมันมาหล่อๆหน่อยโอ้ยพี่น้ำมันผมไม่มีน้ำมันพืชอะที่บ้านอะมีไหม ใช้น้ำมันพืชก็ได้ครับเพื่อเราไม่ต้องการให้เกิดผิวออกไซด์ผิวออกไซด์เกิดจากออกซิเจนมาแตกกับโลหะมาแตกกับFe ferrous กลายเป็น ออกไซด์ของโลหะมันก็เกิดเป็นสนิมเป็นเม็ดๆนั่นแหละครับผม นั่นเองแค่นั้นเองครับดูแลแค่นี้ถ้าเป็นสนิมอะพี่ก็เอากระดาษทรายขัดหน่อยแล้วก็น้ำมันเคลือบไม่ให้มันโดนอากาศ เท่านั้นเองครับดูแลง่ายๆมันเป็นมีดที่มันเป็นเหล็กเนาะไม่ใช่สแตนเลสราคามันก็เลยไม่สูงโอเคสินค้ามีแค่นี้ถ้าใครอยากจบสินค้าก็จบไปแต่ผมไม่จบนะครับ ดูช่องอมรินทร์นะถ้าใครสนใจเมื่อวานมีพระตัดหัวมาแล้วนะครับ ผมว่านะมันแปลกๆเว้ย พอดูมาปุ๊บเขาจะเอา ถังอะถังเคยไปร้าน20บาทไหมถังก่อสร้างอะถังใบหนึ่งแล้วก็ใส่ทรายให้เต็มเพื่อได้ถ่วงไงให้มันเกิด เวลาดึงขึ้นไปแล้วเหล็กมันจะชุบลงมาที่คอนะครับ ไอ้ถังใบนั้นอะผมว่าข้างหนึ่งแม่งก็หนักน่าจะประมาณสัก10โลเอาทรายใส่นะ ทรายถุงนึงอะทรายถุง30บาทอะใส่ตุ้มผมว่าเต็มเขาใส่สองข้างเว้ยตุ้ม10 10 20อ่ะ20โลถ้าเกิดว่าจะดึงไอ้ใบมีดขึ้นไปข้างบนแล้ว จับด้วยแรง20โลผมว่าแกก็พอทำได้นะแต่ ดูจากรูปร่าง รูปทรงแกแล้วถ้าจะดึงขึ้นไป4เมตรผมว่าแกดึงคนเดียวไม่น่าจะได้ อาจจะต้องมีคนอื่นที่ไหว้วานให้แกขึ้นไปแล้วแกก็ปล่อยมือมัน นะครับ เท่านั้นเองผมแค่จำลองสถานการณ์นะว่าการที่เราจะเอาไอ้ถังทราย2อันขึ้นไปได้ยังไงถ้าเป็นผมนะผมดึงง่ายๆเลยผมเป็นคนออกกำลังกายไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาผมกระเสือกกระสนดึงไปได้แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย เฮ้ยดึงน้ำหนักข้างละ10โล10โลสองข้างอ่ะ ขึ้นไปประมาณ4เมตรอ่ะ และไอ้เครื่องนั้นอ่ะ คือถ้าคุณไม่ใช่คือผมสามารถตั้งไอ้เครื่องนั้นได้คนเดียวนะครับสามารถทำได้คนเดียวแต่ระหว่างที่ผมตั้งเนี่ยผมน่าจะใช้เวลาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะผมคนเดียวเลยนะ คนต้องเห็นต้องมีคนรับรู้รับเห็นแน่ๆนะครับเป็นไปไม่ได้นั้นแสดงว่าทุกคนก็เห็นด้วยถูกไหมครับที่แม่งเริ่มมีกฎหมายเข้าไปยุ่งกับเขาแล้วโอเคในเรื่องกฎหมายผมไม่ยุ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดเป็นการตีความนะแต่ผมว่า พวกเขาเห็นด้วยอ่ะผมว่าเขาเห็นด้วยในสิ่งที่เขาทำคือเอ้ย ยูทำแล้วยูมีความสุขไหมเฮ้ยมีความสุขโอเคเขาก็อาจจะช่วยเหลือคุณอะไรก็ว่าแต่ทางกฎหมายนะมันผิดนะมันตีมาผิดนะก็ต้อง มาดูนิดนึง นะครับสมมุติว่าผมไม่อยู่ตรงนั้นนะแล้วเกิดกระบวนการที่คนจะฆ่าตัวตายมึงว่าคุณจะทำไง หนึ่งช่วยเขาสองเดินไปที่อื่นคำตอบง่ายมากครับ สุขมึงใช่ไหมกูเข้าไปก็ขัดลาภไปที่อื่นดีกว่า <laughs> เอาไอ้เหี้ยมึงเร็วไม่ห้ามเขาจะห้ามเขายังไงอ่ะเขาเห็นกันด้วยกันทั้งตำบลอย่างนั้นอ่ะกูจะช่วยเขายังไงอ่ะ นั่นแหละครับแล้วก็รูปปั้นก็น่ากลัวนะ แล้วที่นั่นก็ไม่ใช่สำนักสงฆ์ด้วยนะ ไม่ใช่สำนักสงฆ์เลยนะก็จะเป็นคือเขาไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายอ่ะไม่ได้ลงกฎหมายมาแล้วก็ตามนั้นอ่ะ ก็ ลองดูนะครับใครสนใจก็ลองศึกษาดูแต่ที่รู้ๆมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านเราเยอะมากนะตั้งแต่ยุคอินเทอร์เน็ตวันนี้มาเทพสุริยะมาอีกแล้ว พอมีข่าวไปรู้สึกจะเมื่อวานมาบึมบัมบึมบัมมานะครับลองไปตามดูนะฮะคือเปิดใจให้มันกว้างศึกษาให้มันรอบด้านนะครับ มีความรู้สึกว่ามัน ทุกเคสจะมีคนเสียตังค์เสมอคนเสียตังค์เนี่ยแหละ ถูกไหม ท่านไม่รับคือคนส่วนใหญ่เขาจะพูดจาดีเขาไม่มาหลอกล่อหรอกเขาเป็นคนพูดจาดีมากแค่ความธรรมดาของเขาในการสื่อสาร แล้วก็จะดึงเงินจากคุณออกไป ไม่ว่าจะทางไหนก็ทางหนึ่งนะครับแล้วถ้าเป็นยิ่งคนแก่ๆคนโบราณคนเก่าๆเนี่ยความเกรงใจเขามีหน้าตาเขามีถ้าเป็นผมเหรอ หนึ่งจะมาหลอกแดกกูนะหนึ่งมันต้องเป็นผู้หญิงก่อน <laughs> ได้ครับ พี่ค้าขายประกันมาเลยลูกเอ้ยมาให้แน่นเลยแต่ไม่ใช่ช่วงนี้นะแต่ก่อนมาฮะผมเจอถ้าเจอประกันนะเป็นผู้หญิงมานะพี่ครับสวัสดีค่ะเรียบร้อยเอาเท่าไหร่อะลูก <laughs> ชอบฮะชอบสนับสนุนการขายแน่นอนนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเช่นเซลล์ผู้ชายยกหูสวัสดีครับพี่โอเคครับ พี่ผมไม่ว่าง เป็นคนอย่างนั้นนะดิ ใช่ไหม จะมีใครมาชวนกูเสียไม่มียาก ยากยากเป็นคนขี้งกยาก ยากยากต้องเลือกจากเป็นเอาเป็นผู้หญิงก่อนน่ารักน่ารักด้วยนะพูดจาดีด้วยนะโอเค ไม่ต้องอธิบายสินค้านะเท่าไหร่ลูก <laughs> ว่าไป นะครับ จัดด้านส่วนตัว ทีนี้กลับมาโอ้โหอันนั้นมีพลังอิทธิปาฏิหาริย์สังเกตนะเขาจะเกิดจากเรื่องเล่าเฮ้ยลูกศิษย์ลูกหาเขาเจอมึงทำให้กูเห็นตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยพี่มึงทำได้ไหมมึงจะดึงแผ่นดินใช่ไหมอ่ะกูรอตรงนี้เลยอ่ะ มึงไปดึงแผ่นดินนะไปฟังมาปุ๊บดึงแผ่นดินข้ามแม่น้ำโขงนะเฮ้ยเฮียมึงระวังนะเอาพาสปอร์ตไปไหมข้ามไปตมนะ เอ้ยระวังตมนะเฮ้ย แล้วมึงไปอยู่ตรงนั้นนะมึงข้ามแดนไทยไปยัง มึงเอาพาสปอร์ตไปไหมระวังนิดนึงนะผมกลัวตรงนี้ครับจะไปโดนกฎหมายฝั่งนู้นนะมึงดึงโอเคมึงดึงแผ่นดินมาชนกันได้ไม่มีปัญหานะครับไอตอนที่มึงดึงแผ่นดินมาชนกันเนี่ยน้ำตรงนั้นระบายไงวะเอาปั๊มไปลงยัง งั้นมันกระชอกนะมันไม่เป็นเหวนะระวังนะกูกลัวสองอย่างเนี่ยมึงดึงมาแล้วมึงไม่เอาปั๊มไปปั๊มน้ำอ่ะแล้วอีกฝั่งนึงมึงเดินข้ามไปอ่ะตมนะเฮ้ย ระวังตรงนี้แหละกลัวตรงนี้ไอ้ดึงกูไม่กลัวกลัวตรงนี้ แล้วมีเข้าป่าไปอีกนะครับเข้าป่าไปเอาลูกศิษย์มาปั๊บสักพักกระโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปทำไมวะ มึงโดดขึ้นไปทำไมอะ ไปเอาอะไรเก็บมะม่วงอะ เขาก็ไม่ได้บอกอีกเขาก็โดดเฉยๆกันเอ้าเหตุผลที่มึงจะต้องกระโดดในวันนี้มันคืออะไรวะ อยู่ๆกูเดินมามีเพื่อนกู 4-5 คนเดินตามกูก็โดดมาอย่างนั้น เพื่อนจะถามเลยมึงขึ้นไปทำไม อ่ะโอเคมึงขึ้นไปลอยอยู่ตรงนั้นแล้วมึงขึ้นไปทำไมกูถามจริงขึ้นไปทำไม มึงขึ้นไปกี่เมตร มึงขึ้นไปกี่เมตร นั่นไง ก็เป็นเรื่องเล่า พอเขาไปเจาะประเด็นมาเขาก็แบบ ไม่ได้เกี่ยวปฏิเสธโอเคมีคนเสียตังค์มีคนเสียหน้า มีคนสนใจ ระวังจะเสียตังค์ลองดูติดตามข่าวดูนะครับผมเริ่มชอบข่าวช่องนี้นะผมดูมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นข่าวลุงพลหรืออะไรก็ดูตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาสอนใจเราก็ลองมาดูกันนะฮะว่าเฮ้ยลองศึกษาลองไม่เชื่อไหมสมมุตินะมีใครสักคนว่าพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปเลยเดี๋ยวผมจะไป ผมเป็นมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้มานานมากแล้ว มึงเจอคำถามคุณแน่ๆ ผมจะหายตัวให้พี่ตรงนี้แหละแวบสมมุตินะว่าเขาหายตัวได้ตรงข้างหน้าผมเลยนะแวบ เฮียแล้วผมหาคำตอบไม่ได้ผมจะหาคนที่เหมือนแบบผมที่เป็นเพื่อนผมมาอีกประมาณสัก3คน อ่ะพวกมึงมานั่งดิอ่ะมึงหายตัวอีกทีดิ ถ้ามึงรอดจากไอ้3องครักษ์นี่ไปได้นะกูจะพามาอีก5คนรับรองงานนี้มึงไม่รอดแน่ <laughs> ไหนมึงทำให้ดูดิทำซ้ำสิกูจับมึงไม่ได้จริงแต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยรับรองเก่งกว่ากูเยอะ <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยฮะ ระดับโลก มึงเอาเลยมึงจะแสดงอะไรมึงจะพ่นไฟมึงจะเอาเลยถ้ามี5ตัวนี้มาอยู่ข้างๆกูเนี่ย รับรองฮะ เละ จริงถ้าใครอยากโชว์อภินิหารมาโชว์ได้ครับเอาโชว์ผมไม่ผ่านก่อนกูนี่อ่อนสุดในสายเลยนะถ้าผ่านกูได้ที่เหลือคงเละนะครับ ดูแลแยกแยะนะดูแลพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่พี่น้องที่เขาอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับผม